อ๋อดีค่ะ พ่อนี่ลีพ่อ เมื่อกี้หนูไปห้องประชุมยังไม่เปิดเลย นั่นน่ะ ล็อก นัดบ่ายโมงค่ะ นี่เขาเจ้าก็จัดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ยังไม่ได้ฟังพี่ร้องเพลงเลยเนี่ย โอ้ คุณแม่มาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้เขาเจ้าก็จัดไอ้หม่องประถมนิเทศของแดนเซอร์ทั้งศิลปินทั้งแดนเซอร์วงหนึ่งวงสองนะคะพ่อเนี่ย จะซอยกระเจ้าก่อนนะ จ้ะ หนูขอนั่งในรถแป๊บเดียว แล้วความจริงหนูไม่ได้เป็นคนติดแอร์นะคะ หักบ่ไหว
อะไรนี่นะคะ
ขอนั่งในรถก่อน
โอ้ยฮ้อนหลาย
ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ตบจิ๊บก็ นี่ค่ะ ก็ โอ้ยฮ้อน มีใครมาเนาะ ที่วงหนึ่ง จัดโต๊ะกับครูไก่ มีผู้ชายด้วย โอ้ ฮ้อนหลาย
ฮ้อน
ไปกินก๋วยเตี๋ยว โอ้โห ได้หลายหลาย
ที่ไส
อู้น
หิวข้าวได้ไหม
ทั้งท่านได้กินข้าวหรือ คือฟ้าวมาแต่สันทันได้บาย
มาถ่ายคลิปไง
อ๋อ ผู้นำทีมก็คือครูไก่เด้อจ้ะ พระเอกตัน นั่งเทิงรถฮ้อนหลายบ่ไหว แม่อีเป็นลม พระเอกตันก็มาแล้ว พ่อน้องแก้มฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายค่ะ พัดลมน้อยลูกมาเปิดว่างใดก็
15,000 วิว
ว้า
ขึ้นมาแล้ว
ว ได้เงินจากบาท บ่เห็นหุ่ง โอ้ ได้หลายบาทแล้วตัวนี้ รู้บ่ น้องแก้มได้เท่าไหร่ คาบแรก 150 เดี๋ยวนะ
นี่คาบสอง
บ่ ถ้าคาบสอง คาบสอง น้องแก้มได้ 500 โอ้
ครับผม สวัสดีครับช่องเอกลำเพลินโชว์ครับผม วันนี้ก็เป็นวัน
ตอนนี้เราก็ติดตามพระเอก
ประถมนิเทศนะครับผม
พระเอกนะคะ เอกเซาลินนะ
เสาร์ วันนี้เป็นวันประถมนิเทศ
ตอนนี้ยังไม่มีใครเลย มี เอกแล้วก็น้องแก้มที่เห็นเห็นเนาะยังบ่มาแล้วก็พ่อกันใช้แล้วย่างถ่ายคลิปอยู่ แม่ก็ยืนให้กำลังใจไปก่อนเนาะ พ่อกันใช้แล้วมาแล้ว ยืนนี่ละ
ไปซอยเขา
อืม โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เป็นไงคะ โอ้หมวกคือสิบ่ฮ้อนเลยเนาะนี่เนาะ ดึงดีๆแล้วล่ะศอกตามค้างเขาเด้อ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีจ้า
กินข้าวแล้วบ่
ยังเลย
เมื่อกี้นี่ไปเอากุญแจแล้วบ่นี่เพิ่นบอกต้องรอพ่อกันไซก่อนนะท่าน เอาค่ะ ซอยกันคนละไม้คนละมือใกล้จะสิแล้วแล้ว ซอยกันดีดีค่ะ กำลังใจวงหนึ่งและวงสองเด้อ วันนี้ก็รอลุ้นค่ะ
500 ตัวน่ะ500ตัว
ปฐมนิเทศ แล้วก็ประชุมแดนเซอร์
เพราะว่าวงก็
ฮ้อนปะลูก อ๋อสวัสดีแม่ พักอยู่นี่บ่คะ
มอค่ะมาจากสวี
อ๋อ
สวัสดีจ้า เสื้อสีชมพูเอามาไหม
เดี๋ยวสิมีบีบ
น้องหมิวมาแล้ว ฮอดบ่ลูกหล่ะ มื้อนี้วันหยังอะ วันอาทิตย์
มื้อนี้วันอาทิตย์
เออ ก็ว่าอยู่ อีหนุ่ม ว้าว เนาะ งึดหลาย นี่ คนอีหยังบ่ฮู้จักวันอาทิตย์ เพราะว่า ลืมตัว มาถ่ายคลิปใดจนสับสนว่าคลิปใดเป็นคลิปใด แต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละเดย์ ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่
สวัสดีค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือกะ คนอยู่แถวหลังก็อีแดดได้บัดนี้เนาะ ว่ะ แดดฮ้อนขนาดแล้วมื้อเนี่ย ฝนตกมาก็คือสิดีอยู่ มันฮ้อนหลายซะเหลือเกิน
ครับผม อยู่ในโดมเลยครับ พอดีของมันเยอะ
เอาไว้ส่ำนี้จ้า